นี่ครับ ข่าวแถม
ครับ
นะครับตามประเด็น ที่อ้างเป็นตำรวจตม.นะครับไป
เป็นไง
จับผู้เสียหายแล้วก็รีดเงินไปที่จังหวัดระยองตอนนี้
เราเคยเสนอข่าวไปนี่ใช่ไหมฮะ
ครับเสนอข่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ประสานงานไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับด้านทาง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับโดยพันตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตรวจสอบชาวต่างด้าวหรือว่าตรวจสอบพฤติกรรมของนะครับในการกระทำของกลุ่มคน6คนนะฮะ
ครับ
ในครั้งนี้นะครับก็มีการสืบมานะฮะจนตอนนี้นะครับสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะครับและไปแถลงข่าวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ครับ ครับ
ที่กรุงเทพแล้วก็ตอนนี้ส่งตัวมาที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
อืม
นะครับเพื่อดำเนินคดีหลายข้อหาด้วยกันนะครับโดยข้อหาแรกก็น่าจะเป็นแอบอ้างนะครับ
อืม
นะฮะปลอมตัวเป็นตำรวจนะข้อหาที่2กันโชคทรัพย์นะครับแล้วก็มีอีกหลายข้อหาเลยก็ยังหนีได้อีก2คนเดี๋ยวก็จับได้นะฮะก็ทีมงานของเราก็เกาะติด
แอบอ้าง ครับ อืม อืม ครับ สถานไอ้เรื่องนี้เลย
เรื่องนี้เลยนะครับเกาะติดเรื่องนี้เลยก็ฝากพี่น้องประชาชนพบเห็นพฤติการของตำรวจแบบนี้หรือว่าเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอมให้แจ้งมาทีมงานแจ้งมาที่ทีมงานข่าวเด่นประเด็นดังของเราได้นะครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาฝากมานะครับเดี๋ยวเราจะประสานไปให้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ
นะครับ ครับ อืม ต้องบอกว่าช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพก็ปลอมมาเป็น
ครับ ครับตำรวจมั่งปลอมเป็นนักข่าวมั่งปลอมเป็นอ้างอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีผมเห็น
คนนั้นทีคนนี้ที ปลอมนั่นปลอมนี่บ้าง ไปไถเงินบ้างไปอะไรบ้างเนาะ
นะฮะโอ้อ้างกันมากมายเลยนะครับเจอของจริงเข้าไปติดคุกไปแล้ว3คนนะฮะ
จริงไม่จริงก็ไม่รู้ นะครับ <laughs> เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคุณอีทก็ลอยกระทงเนาะ
ครับ ครับ
พี่ไปลอยที่ลอยกระทงที่ไหนมาครับเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ไปลอยในสระหน้าบ้าน
โอ้เหรอครับไม่ได้ไปไกลเลยเนาะ
กลับไม่ ไปไกลไม่ได้เพราะว่าต้องอ่านข่าวตลอดเลยช่วงนี้นะครับ
<laughs> โอเค ครับก็ถือว่าค่ำคืนแห่งความสวยงามของหลายๆที่เลยเนาะนะครับลอยกระทงนะครับ
ครับ ครับช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดเวลาผมอินกระแสข่าวครับ
ครับหนุ่มณภัสกรครับ
ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปนะครับเดี๋ยวฝากติดตามรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังและข่าวเด่นรายวันของเรานะครับได้ทางช่องทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ช่อง 73 และ 117 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม INFOSAT นะฮะช่อง 73 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm-Z นะครับช่อง 73 และกล่องรับสัญญาณดาวเทียม IPM ช่อง 218 นะครับ
ทาง Facebook ครับก็ทางแฟนเพจบ้านบ้านทีวีครับแล้วก็ทาง
ครับ
www บ้านบ้านทีวี
ครับ
73 .com ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลา เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่กับรายการข่าวเด่นประเด็นดังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ